สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงงานแล้วนะครับ
เลือดสาด
วันนี้เล่นอยู่ที่ไหนจัง
โนนสะอาด
อุดรธานีนะครับท้องฟ้า
อยู่หลังธกส
ปลอดโปร่งเหมือนอยู่ทะเลเลย ถ้าจะถ่ายข้างบน เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศหลังเวทีนะครับ
จ้าเดี๋ยวเรา
ว่าเบื้องหลังก่อนแสดงเป็นยังไงนะครับ เราเพิ่งเดินไปตลาดมาเนาะเมื่อกี้ไปซื้อปลั๊กไฟ
ยังไม่อยากเอาชุดออกเลยอ่ะ
นะครับ เพราะว่า
ขี้เกียจเก็บ
ใช้เกียร์เก็บ เพราะว่า ยังไม่เอาออกดีกว่า แต่ไม่มีอะไรหรอก
เราดูเชิงกันเนาะ
ใช่ ดูเชิงก่อน ดูเชิงคน
ดูเชิง
เราก็ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยว พาไปดูข้างหลังดีกว่าอันนั้นน้องฮาร์ดบีทนะว่าน้องฮาร์ดบีทน้องฮาร์ดบีทน้องฮาร์ดบีทกับน้องเอฟท่านยศ จางอย่าขายขำ <laughs> อันนี้เราก็ อันนี้เป็นเบื้องหลังสดๆเลยนะฮะ
อ่ะสโนเบลนี่ใช่ไหม
นะครับ เดี๋ยวเราพาเดินดูนะครับ ท้องฟ้าสว่างมาก แม่โดมสวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
กินข้าวยังแม่
ช่องใครนี่
ช่องตังครับ
เป็นเซี่ยวปะ
Official ครับ
บอก กินข้าวแล้วเรียบร้อย
กินข้าวยังครับอ๋อ วันนี้ยังไงแม่
ก็สวยจัง
กลัวอะไรแม่ แขกรับเชิญเหรอ ใช่ไหม
ไม่อยากให้เจอเลยกลัวอยู่นะเนี่ย
แอบกลัวแต่ก็แอบลงเม็ดและเล็กๆเนาะแต่แม่โตเนาะแม่เนาะ
ใช่ ไอ้ลินลินพ่อมีแห้งไม่แห้งโอเคลูกจ้า
ครับ ขอบคุณครับแม่โดม อันนี้ก็ยูทูบเบอร์สาว
ดูก่อนอีตังแบบตัว ฟิลเตอร์เนาะ
ลูกกอล์ฟพิชนัน
วงการบันเทิงเหรอเนาะ
เป็นไร
เหนื่อย
อันนี้ท่านยศลำเพลิน Official
วงการบันเทิงเหรอเนาะ
อ่ะดูกล้องไอ้นี่
เออได้
เอาไป
โดน
ไม่แล้วช่อง คุณไปไหนกันเนี่ย
ไปกินข้าวที่เต้น
ไปหาอะไร
ไม่เคย อันนี้เป็นบรรยากาศข้างหลังนะครับ เราว่างมาก เดี๋ยว
เวทีก็กำลังจะเสร็จแล้ว
ขออนุญาตดูความมือกัน
แม่พรุ่งนี้จะเป็นวันนี้เสร็จหนูจะว่าจะเป็นหาแม่รัฐแล้วจะไปนอนกับแม่รัฐซะหน่อย
มาแล้ว
เหรอ โอ้ฝากบอกด้วยว่าคุณแม่สุภาพ
อันนี้เป็น เดินเดินดูเรื่อยๆดีกว่า เราไม่รู้จะไปถ่ายอะไรอ่ะ เราไม่กล้าดังยังไม่ค่อยเก่งเรื่องการถ่ายนะครับ ยังไม่ค่อยกล้าไปคุยกับพวกพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเกรงใจด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูหลังรถบัสก่อนมีอะไร ก็ไม่มีอะไรนะฮะไปดูบรรยากาศ อันนี้ฝนก็น่าจะเริ่มมาแล้ว แต่เราก็ สู้ตาย เดี๋ยวไปดูแบบคนที่เราสนิทสนิทดีกว่า ว่าอยู่ไหม ฮัลโหลแม่
ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายนะครับแม่
อ๋อ ถ่ายอะไรเนี่ย คลิปเหรอ YouTube
YouTube ใช่แม่ ช่องตังเอง กินข้าวยังแม่
กินแล้วค่ะ กินแล้วก็นั่งซ่อมบรรยากาศ
คิด ใช่ไหม
รอเวลาแต่งหน้า
แม่คิดว่าบรรยากาศวันนี้เป็นยังไง
ผ่าน
ผ่านไหม
ผ่าน
ผ่านไปเลยใช่ไหมแม่
ผ่านไปเลย
เมื่อคืนหมานบอ
พาน้ำมันคือผ่าน
หมานบอเมื่อคืนเนี่ยแม่
ว่าได้ข้าวปลาทูค่ะน้ำพริกน้ำปลา
อ๋อ ตื่นเต้นแบบก็เลยมาสัมภาษณ์แม่พอคนแรกเพราะว่าแบบไม่เกรงใจ
คนแรกวันนี้ คนแรกวันนี้
แบบว่าเราอยู่ด้วยกันก็เลยกล้ามาคุยกับแม่ไงคนอื่นก็ไม่กล้าถ่ายข้าเจ้าแบบเกรงใจเราน้องใหม่อะไร
จ้ะ เออ เออ เออ
เพราะว่าแม่พรใจดีก็เลยมาถ่ายเลย
โอ้ค่ะ ว่าดีว่าดีว่าดีค่ะค่ะ
น่ารักมากแม่ขอบคุณมากครับ ไปกันเลยแม่ ลงเม็ดใหญ่อยู่นะแม่
อ้ายอย่าว่าเถอะลูก
จริงแม่ อุ้ย ขออนุญาตถ่ายได้ไหมพี่เปา น้องใหม่อ่ะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยพี่เปาครับ
ใส่
เนี่ย
2 คูณ 3
อุ้ยถ่ายพี่ดาก็ได้พี่ดาว่างพี่ดาสวัสดีครับ พี่ดา
ใส่มันเขียนว่าไหน
อะไรเนี่ย
YouTube ไงน้องใหม่อ่ะ
บู๊เฮ็ดยูทูบนำหมู่พร้อม
ใส่เบื้องหัวไหมเนี่ยเมื่อกี้นี่เกือบเห็นแล้ว
อืม น่ารักไหม
ขนาดเอามันเอา2 คูณ 2 เมตร
เอ้ย สมน้ำหน้ามึงบ่บัดนี้
เอาฉันสั่ง2 คูณ 3
เต้นบ่
เออ อย่าเฝ้าแกะเด้อ
นั่น
กำลังสิซึ้งอยู่จังหลอกไปจังซั่น
โอ้ยอันนี้ใครนางเอกเก๋สุภัตตาเอาก็ยูทูบไงก็มีแล้วนะ
อะไร เออเหรอมีช่องตัวเองแล้วเหรอ
ก็ศิลปินลำเพลิน Official น่ะ
โอ้
น่ารักไหมล่ะ
จ้า
คุยโทรศัพท์
จะไปกดติดตามให้นะ
จ้า มาจากช่อง เก๋สุภัตตาก็เยอะอยู่นะแฟนคลับอ่ะ
20 บาท 20 บาท
อ๋อเดี๋ยวมา
ถ้ากด
เดี๋ยวมา พี่วิวสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายนะครับ
สวัสดีค่ะ จ้าได้ค่ะ
ช่องน้องใหม่น้องตัง
ค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างพี่วิวบรรยากาศ
กะ ฝนกะจะสิตกหรือบ่ตกแต่ได้ฮ้อนยังมากางเต็นท์ช่วยกันกับแม่อยู่นี่
นะ ครับ กินข้าวยังครับพี่วิว
หาเต็นท์ อะไรนะคะ
กินข้าวยัง
ยังเลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวกางเต็นท์เสร็จก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยหา
ขอบคุณมากครับพี่วิวขอบคุณครับดูฝน
เดี๋ยวแชร์ให้ค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่วิวบรรยากาศฝน บรรยากาศไม่น่าไว้ใจเลย อุ้ย
จ้าเอ
โทรหาไม่รับทักไปไม่ตอบ
ไม่มีเน็ตสัญญาณไม่มีสงสัยโดนตัดตอนนี้กำลังอันนี้อยู่กำลัง
งงมาก นั่งไหนเอ่ย
เนี่ยเต็งอันนี้เต็งพี่ต่าง
บอก
คือตอนนี้เครียดมากทำอะไรไม่ได้เลยโทรศัพท์
ของพี่อะโดนตัด3 เดือนแล้ว น้องแคนดี้ กินข้าวยัง
สวัสดีค่ะ ยังเลย
ใช่ไหม ไว้ใจกับสถานการณ์วันนี้ไหม
เฮ้อ
นั่งกับใครเอ่ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ พี่ปันปัน สวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีค่ะ
โอ้มันมืดอยู่
มืดมุมมืดเลยไม่เห็นหน้าหรอก
<laughs> มืดครับกินข้าวยังพี่ปัน
ยังไม่ได้กินเลยรอต่อไฟอาบน้ำแถวตลาดค่ะเดินไป
อาบน้ำไหนอ่ะ เมื่อคืน เมื่อคืนหมานไหมครับหมานอยู่แล้วพี่ปัน
ซ้ายมือ ก็ได้เยอะค่ะทางออนไลน์แต่หน้าเวทีได้60 บาท
หรอ ขอบคุณมากครับพี่ปัน
ค่ะ
อันนี้คือซื้อมาใหม่นี่เนี่ยถ้าตอนนี้คือซื้อมาใหม่
โอเคครับ อันนี้เรามาเต็นท์ตังแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตไปแล้วนะครับ พามาดูเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้ก็ยังไงก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งที่ Facebook ช่อง ตัง เดวิดลำเพลิน Official นะครับบ๊ายบายครับทุกคน